กราบสวัสดีงามๆ อย่างไทยค่ะ หลายๆ คนก็สิสงสัยว่าหลังจากคลิปที่สาวแว่มากรุงเทพฯ ก็หายไปเลย เจ้าไปไสน้อสาวแว่เอ้ย คลิปนี้มีคำตอบเด้อจ้า หลังจากที่มากรุงเทพฯ ได้ 2 มื้อ ก็ต้องเดินทางไกลด้วยมอเตอร์ไซค์คันใหม่รุ่นล่าสุดที่เพิ่งออกมา การเดินทางออกทริปเทื่อนี้สิไปด้วยรถสองล้อ สิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า จุดหมายปลายทางที่จะไปก็คือจังหวัดนครนายก เพื่อที่จะไปหาน้องชายค่ะ น้องชายเพิ่นไปซื้อที่ซื้อทางอยู่พุ้น แล้วก็สร้างบ้าน เฮ็ดร้านขายของไปนำเนาะจ้า ก็เลยสิไปเบิ่งว่าน้องอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดแน่ ก่อนหน้านี้ก็มีแต่โทรคุยกัน แล้วก็ส่งรูปให้กันเบิ่งทางแชทเท่านั้น คนที่มาซอยน้องชายส่วนหลายก็สิเป็นน้องสาวและน้องเขยของสาวแว่นี่ล่ะจ้า ได้มาล้มลุกคลุกคลานนำกันตั้งแต่เริ่ม เรียกได้ว่ามาซอยกันตั้งแต่บ่ทันได้ตั้งเสาเฮือน มาซอยน้องชายทุกอาทิตย์เลยที่หยุดงานก็ว่าได้ พอสาวแว่ได้มาใกล้ก็อยากไปเห็นกับตาเจ้าของว่าน้องเป็นอยู่จั่งใด แต่ตอนนี้ขอพักหาอิหยังฮองท้องก่อนเด้อจ้า ขี่รถมาตั้งแต่เช้าพู้น จอดพักรถแวะร้านสะดวกซื้อ สิ่งที่ได้มาก็คือแฮมชีสและวิตามินซีมาขวดหนึ่ง ส่วนลูกสาวเพิ่นก็ได้นมมากิน กินฮองท้องกันไปก่อน เพราะว่าน้องชายถ่ากินข้าวอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ออกเดินทางต่อกันเลย ระยะทางจากคอนโดมานครนายก จากที่ปักหมุดไว้เบิ่งแล้วอยู่ที่ประมาณ 94 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบ 2 ชั่วโมง เบิ่งจาก GPS ที่นำทางมาก็คิดว่าตอนนี้เฮาน่าสิใกล้ฮอดแล้ว ไคแน่แต่ว่าออกเดินทางกันแต่เช้า แดดบ่แฮง ขับรถกันมาแบบสบายๆ ค่อยๆ ไป เบิ่งวิวข้างทางไปนำนะ พอแต่ฮอดสี่แยก น้องนิชาซี้บอกว่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เพิ่นว่า ช่วงนี้ละพี่น้องที่ชวนให้งง หลงทางกันอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ตอนที่น้องนิชาซี้บอกให้ไปทางซ้าย ข้อยบ่ได้ไป พากันตรงมา สรุปว่าผิดเส้นทาง ย้อนว่าเชื่อ GPS ทีนี้พากันก็เลยวกรถกลับไป ไปตั้งต้นอยู่สี่แยก ตอนที่น้องนิชาซี้บอกว่าให้เลี้ยวซ้าย พี่น้องเอ้ย เทิงสูนให้ GPS เทิงอยากหัวเจ้าของกะพ้องกัน เหลืออีก 5 นาทีถึงจุดหมาย เหลืออีก 7 นาทีถึงจุดหมาย เอาอยู่หั่นละพี่น้อง วนไปวนมา ตั้ง GPS ใหม่สามรอบสี่รอบ GPS มันคิดว่าข้อยได้น้ำมันมาเติมรถฟรีซั่นติ ขับมาอีกจักหน่อยก็เห็นโรงสี ก็ชื่นใจขึ้นมา เพราะน้องบอกว่าบ้านอยู่ตรงข้ามโรงสีใหญ่นี่ละ นั่นๆ ฮอดร้านน้องแล้ว ลูกค้านั่งถ่าเต็มเลย ถ่าต้อนรับข้อยติค่ะ เว้าปานเจ้าของเป็นรัฐมนตรี เพิ่นมานั่งถ่าอยู่นี่ ถ่าเอาแนวกิน สิมาถ่ามึงจั่งใด รถก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา โอ้ย อีแว่เอ้ย พอแต่จอดรถได้ ข้อยก็ฟ้าวแล่นไปหาเสาไฟฟ้า โอ้ย บ่แม่น ฟ้าวไปหาพ่อค้า นั่นก็คือน้องชายข้อยละ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ยิ้มเป้ยๆ ถ่าอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากนี้ข้อยก็รับบทเป็นผู้ซอยพ่อค้าจนว่าค่ำ น้องสาวกับน้องเขยก็มาฮอดพอดี กินข้าวโฮมกันละจ้า แซ่บหลาย คืนนี้เราก็ดื่มด่ำกับอาหารอีสานแบบบ้านเฮา เป็นบรรยากาศสามสหายสามครอบครัวมาพ้อกัน โอ้ย ม่วนกุบ ลู ลูกๆแล่นเล่นอย่างสำบาย พ่อแม่ก็ตำจอกตำแก้วกันอย่างสบายใจคือกัน หันมาเบิ่งน้องชายหล้า นั่นก็คือพ่อค้า โอ้ย ข้อยเห็นแล้วข้อยยังอยากหัวเลย มันนอนได้จั่งใดคือสิเมื่อยหลายเนาะ ซุมเอื้อย ซุมพี่อ้าย ซุมหลานเว้ากันแตกโคบๆ ขายของดีหลายจนบ่มีเวลาพัก นี่คือเหตุผลที่ข้อยหายไปหลายมื้อ เพิ่งมีโอกาสได้มาเริ่มตัดคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่ล่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้า ม่วนกรุ๊บ